ค่ะ คลิปนี้จะเป็นเรื่องการทำสลัดโรลนะคะ สิ่งที่เราจะใช้ก็คือ เขียงไม้สี่เหลี่ยมธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็แผ่นตัวนี้ แผ่น Rice Paper นะคะ ซื้อในแมคโคร ไม่ยาก ยี่ห้อนี้ค่อนข้างที่จะเหนียว แต่จริงๆมันก็มีหลายยี่ห้อนะคะ ใช้ได้หมดนะ ตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่าแผ่นแป้งปอเปี๊ยะ เห็นไหมนะ แล้วก็ พืชผักของเราเหมือนเดิม ทีนี้ในแผ่นหนึ่งเนี่ยมันใหญ่ขนาดนี้ เราก็จะเอามาตัด เราจะตัดครึ่ง ตัดเลย อย่าเพิ่งโดนน้ำนะคะ ตัดปุ๊บ เราจะได้เป็น2แผ่น 2แผ่นนี้ได้4คำนะคะ เราก็จะวางแผ่นสลัดโลลงมา บนเขียงไม้ เขียงอย่างนี้นะคะ วางลงมา วางทั้งที่แห้งๆก่อนนะ แล้วก็ใช้น้ำอีฟ็อกซี่นะคะ ฉีดลงไปที่แผ่น หลังจากที่ฉีดเสร็จ ทีนี้เราก็จะวางตัวนี้เลย เอามาคลี่ค่ะ มันจะคลี่ออกอย่างนี้ มันจะสวย เห็นไหม เอามาคลี่ออกนะคะ แล้วก็วาง 2 ชิ้น คลี่ให้เป็นแผ่น ถ้ายี่ห้อนี้นะคะ มันจะคลี่ออกมาง่ายๆ เห็นไหม พอวางเสร็จ เราก็จะวางด้วยแตงกวา แตงกวาวางยังไง แตงกวาที่เราปอกเมื่อกี้นะคะ ต้องไม่เอาไส้ เราก็จะหั่นเอาไส้ออก เพราะไส้แตงกวามันจะเป็นน้ำนะคะ แล้วหั่นเป็นเส้นๆ ปั๊บ แล้วดูซิว่าเส้นมันจะวางขนาดไหนแค่นี้ นะคะ วางเส้นแตงกวา วางด้วยแครอทจะหั่นเป็นเส้นก็ได้ หรือจะนำแครอทฝอยๆก็ได้ วางลงไปนะคะ แล้วก็วางด้วยผัก สักใบหนึ่ง กรีนโอ๊ก สีแดงสักหน่อยหนึ่ง โอเคนะคะ จะใส่ด้วย ผักกาดแก้วให้กรุบกรับ นะคะ เราได้แล้วนะ ทีนี้ ข้างนี้จะเหลือแผ่นน้อย ข้างนี้จะเหลือแผ่นยาว หมุนนะคะ เราจะวางยังไงก็ได้ แผ่นยาวเนี่ยจะเอาไว้ม้วน ตรงนี้นะคะ ยังแข็งอยู่ เอาน้ำฉีด ยังแข็งอยู่นะคะ เอาน้ำฉีดแล้วรอแป๊บหนึ่ง นะคะ ใช้น้ำสะอาดนะคะ รอให้แผ่นนิ่ม พอแผ่นนิ่มเสร็จ ยังไม่นิ่มพอนะคะ ถ้าไม่นิ่มพอ ฉีดน้ำไปนะ อย่ากลัวนะคะ อย่ากลัว ฉีดที่เขียงด้วย เขียงจะได้ เป็นตัวเก็บน้ำ จะใส่ข้าวโพดตรงกลางด้วยก็ได้ แน่ ทำได้หมดจะวางด้วยลูกชิ้นก็ อะไรนะไส้กรอกก็ได้ตอนนี้แผ่นเริ่มนิ่มแล้วแผ่นเริ่มนิ่มดูนะคะเราก็จะม้วน ให้กดผักให้แน่นๆม้วนเลยค่ะม้วนให้แน่นนะคะ ม้วนให้แน่นม้วนไปเรื่อยๆม้วนไปเรื่อยๆ จะจบ สวยไหม ผักต้องยื่นออกมาสักหน่อยนะคะ แล้วก็ตัด อันนี้จะคำใหญ่เดี๋ยวทำใหม่นะ แล้วก็วางจัด โอเค ดูซ้ำอีกครั้งนะคะ แผ่นที่เราตัดครึ่งวางลงไป ฉีดน้ำ นะคะค่อยๆทำตามช้าๆนะคะ ปูอัดจับออกมาแผ่ จะแผ่ชิ้นเดียวก็ได้หรือจะแผ่2ชิ้นก็ได้อยู่ที่เราอยากขายเนาะ ถ้าอันเนี้ยคำใหญ่ ก็จะขายคำละ10 บาทถ้าคำละ5 บาทก็วางชิ้นเดียวนะคะ แล้วก็ แตงกวา ผักสลัด ผักสลัดนะคะให้ยื่น หัว ตรงนี้แนวผักตรงนี้แนวผักยื่นหัวยื่นท้ายจะได้สวย เมื่อกี้เราทำผักไม่ยื่นเนาะ เราก็ให้เขายื่นออกมาให้ดูที่แนวเส้น ของแผ่นปอเปี๊ยะนะคะ แล้วก็วางข้าวโพดลงไปสักหน่อย โอเค แล้วทีนี้เราก็จะเริ่มม้วน ถ้าแผ่นยังแข็งอยู่เห็นไหมคะยังแข็งอยู่ฉีดน้ำฉีดน้ำ แล้วก็รอ ให้แผ่นนุ่ม นะคะ ยังแข็งอยู่นะคะยังม้วนไม่ได้ รอแป๊บหนึ่ง ให้แผ่นนุ่ม พอนุ่มเสร็จทีนี้เราก็เริ่มม้วนให้กดบีบเข้าไปให้แน่นๆแล้วม้วนต้องม้วนแน่นๆนะคะ ถ้าม้วนไม่แน่นเวลาเราคลายผักออกมา มันจะหลุด นะคะ แล้วก็ตัด ทีนี้สวยแล้ว
ถ้าเป็นกุ้งได้ไหม
ได้หมดค่ะอยากใส่อะไรก็ได้ นะคะแล้วเสิร์ฟกับอะไรคะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ด ซีฟู้ดเราอยู่นี่ เสร็จแล้วค่ะ สลัดโล จัดลงกล่องขายคำละ5 บาทนะคะ4คำ10 20 4คำเนี่ยขายพร้อม ทั้งกล่องเนี่ยเราจะขายที่คำละ5 บาท20 บาท25 บาทขายได้ ไม่ยากนะคะ หมุนไปดูซ้ำๆ หัดม้วนบ่อยๆ แล้วก็จะม้วนได้นะคะ100คำแรกกินไปเลยค่ะ แจกกิน คำที่101 เจ๋งขายได้ รับรองค่ะ